ในการประกาศศตวรรษแห่งธรรมของสถาบันโพธิคยาวิชชาลัย เก้าแปดศูนย์ ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์พุทธคยาสาธารณรัฐอินเดีย ตามโครงการธรรมยาตราครั้งที่ สี่ ลุ่มน้ำโขงสู่มหานทีคงคาประกาศศตวรรษแห่งธรรม ณ แดนพุทธภูมิ ซึ่งเป็นการต่อยอดวิสัยทัศน์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของนายกรัฐมนตรีอินเดีย คือศตวรรษแห่งเอเชีย ที่จะใช้พุทธศาสนาเชื่อมโยงทุกศาสนา ปรัชญา และวัฒนธรรมทั่วโลก ศตวรรษแห่งธรรมยังมีนัยยะถึงธรรมวิชัยหรือชัยชนะแห่งธรรม ที่มีรากฐานมาจากคุณูปการของพระเจ้าอโศกมหาราช ผู้ทรงเปลี่ยนจากการเป็นผู้พิชิต มาเป็นผู้นำหลักแห่งสันติภาพด้วยธรรมะ และทำให้คำสอนแห่งพุทธศาสนาเผยแพร่ไปทั่วเอเชีย เหตุผลอีกประการของการสร้างศตวรรษแห่งธรรมมาจากความขัดแย้งที่เพิ่มขึ้นในปัจจุบัน ทั้งความขัดแย้งทางอาวุธ ความขัดแย้งทางการเมือง ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ และความแตกแยกในสังคม ยังทวีความรุนแรงขึ้น และคุกคามมวลมนุษยชาติ เพื่อให้วิสัยทัศน์แห่งศตวรรษแห่งธรรมเป็นจริง สถาบันโพธิคยาวิชชาลัย เก้าแปดศูนย์ จึงเสนอแนวทางธรรมยุทธวิธี ซึ่งประกอบด้วย สาม เสาหลัก คือการปฏิบัติสมาธิ สมาธิเป็นรากฐานของการมีสติ ตระหนักรู้ด้วยตนเอง การพัฒนาปัญญาผ่านการศึกษาไตร่ตรอง และทำความเข้าใจในหลักธรรมคำสอน การปฏิบัติตามแนวทางมรรคมีองค์แปด ครอบคลุมทั้งศีล สมาธิ ปัญญา เป็นแนวทางนำไปสู่ความหลุดพ้น
We invite everyone to embrace this principle and work together to build the Dhamma Century. Let us renew our dedication to the principle of Dhamma for the good of all humanity. Together, we can create the world of peace, wisdom, and respect, guided by the light of Dhamma toward a brighter future for all. This is our pledge. This is our call. May the Dhamma Century begin now, with each of us contributing to its realization. สาธุ สาธุ สา
คุณหวังโมไดเซ ผู้มีบทบาทสำคัญในการจัดงานสาธยายพระไตรปิฎก ณ พระมหาเจดีย์พุทธคยากล่าวว่า เธอเดินทางมาจากสาธารณรัฐอเมริกา และเดินทางไปอีกหลายประเทศ อาทิ สปป.ลาว ไทย เมียนมา ศรีลังกา ได้พบพระภิกษุสงฆ์ ทำให้ได้เรียนรู้ธรรมะ และรู้สึกถึงความเชื่อมโยงของผู้คนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การประกาศศตวรรษแห่งธรรมของดร.สุประชัย คือการนำหลักธรรมกลับคืนสู่อินเดียท่ามกลางความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี แต่กลับเกิดสิ่งคู่ขนานระหว่างความขัดแย้ง ทั้งระดับรัฐและระดับประเทศ จึงถือเป็นเวลาของศตวรรษแห่งธรรม
And I learned so much by going throughout Southeast Asia, from Thailand, Laos, Cambodia, Sri Lanka.
Coming from America, I could feel something when I entered the airport, even in Myanmar. The taxi driver had a Buddha image. The people would hold their hand like this. And there was a shared feeling that I could connect from all of these countries that was very absent in my upbringing as an American. And so that is the power of the Dhamma. This is India. This is a spiritual hub. This is a sacred motherland. As our Dharma brother, Doctor Supachai, said, I want to give back. I also feel the same way. I want to give back.
ดอกเตอร์ซาชิบาลา ประธานศูนย์นานาชาติวัฒนธรรมศึกษาอินเดีย หรือ ไอ ซี ซี เอส ยังย้ำว่า ศตวรรษแห่งธรรม เป็นการต่อยอดวิสัยทัศน์ของนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดี ที่ต้องการใช้พุทธศาสนาเชื่อมโยงทวีปเอเชียเข้าด้วยกัน ซึ่งเธอเห็นว่าการใช้อำนาจทางทหารหรืออำนาจทางเศรษฐกิจจะถูกแทนที่ด้วยซอฟต์พาวเวอร์ อีกหนึ่งช่วงเวลาสำคัญคือการนำเสนอไทม์แคปซูล หรือแคปซูลแห่งกาลเวลา บรรจุคำประกาศศตวรรษแห่งธรรม และสารจากเลขาธิการสถาบันโพธิคยาวิชชาลัย เก้าแปดศูนย์ ซึ่งมีเนื้อหาใจความสำคัญถึงจุดเริ่มต้นของการก่อตั้งสถาบันโพธิคยาวิชชาลัย เก้าแปดศูนย์ เพื่อเผยแผ่และปกป้องพระพุทธศาสนา ด้วยนโยบายพุทธพลิกโลก และการจัดธรรมยาตราห้าแผ่นดินลุ่มน้ำโขงสองครั้ง และครั้งที่สาม จากการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุจากอินเดียไปประดิษฐานเป็นการชั่วคราวในสี่จังหวัดของประเทศไทย จนปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงเกิดธรรมยาตราครั้งที่สี่ ซึ่งถือเป็นการต่อยอดแนวคิดศตวรรษแห่งเอเชียสู่ศตวรรษแห่งธรรม ซึ่งแคปซูลแห่งกาลเวลาจะถูกเปิดในอีก สองร้อยสามสิบสี่ ปีข้างหน้า หรือปีพุทธศักราช สองพันแปดร้อยหนึ่ง นอกจากสถาบันคลังปัญญา หรือ Think Tank ของอินเดีย ที่มีส่วนในหน้าประวัติศาสตร์ของการประกาศศตวรรษแห่งธรรม ยังมีผู้บริหารของสถาบันโพธิคยาวิชชาลัย เก้าแปดศูนย์ ทั้งพระสงฆ์และฆราวาส อาทิ พระพรหมวชิรนายก พระเมธีวรยาน นายอภัยจันทนะจุลกะ นางสาวทิพวรรณวิรภุชงค์ นายเกษมมูลจันทร์ นายสุรศักดิ์ตรีรัตนกูล นายสุรพลมณีพงศ์ นายวรศักดิ์ประยุรสุข ดร.อัชราวดีแมนชาติ นางสาวอันนาสุสุกรี และนายสฤษดิ์วิทูล อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี